สวัสดีชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะครับ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนที่เป็นคนโสด คนที่มีคู่ และคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ชาวราศีมังกรประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดนะครับ ชาวราศีมังกรว่า คนโสดชาวราศีมังกรนะครับ ตัวคุณเองนะครับ มีสถานการณ์ในเรื่องความสัมพันธ์อย่างไรนะครับ หลายๆคนนะครับก็ยังเป็นคนที่โสดสนิทอยู่ หรือบางคนก็ยังเป็นคนที่เพิ่งเปิดใจนะครับ คุยกับใครสักคนหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะยังแบบคบๆกันอยู่แบบยังไม่พัฒนาสถานะ ยังเป็นเพื่อนยังเป็นคนรู้จักกันอยู่นะครับ เรามาดูกันครับว่าตัวคุณสถานการณ์เป็นยังไงครับ แล้วคนที่คุณคุยๆอยู่ตอนนี้ หรือคนที่เขาอยากจะเข้ามาหาคุณ หรือ คุณอยากจะรู้จักกับเขาให้มากขึ้นเป็นยังไงครับ สำหรับคนที่มีคู่นะครับ สำหรับ คนที่เป็นคนโสดชาวราศีมังกรนะครับ ชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดตัวคุณเองนะ คุณ อยากที่จะ รู้จักเขาให้มากขึ้น ต้องการที่จะเข้าไปเปิดความรู้สึก กับคนที่คุณสนใจอยู่นะครับ หรือคนที่เขาสนใจคุณอยู่เนี่ยให้มันชัดเจนว่าตกลงจะเอายังไง เพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากครับ ขี้ระแวง แล้วคุณก็กลัวความเสียใจที่จะเกิดขึ้น ในขณะที่ตัวของเขานะครับ เขาเองคิดกับคุณในใจอะไปถึงแบบขั้นลึกซึ้งแล้ว แต่ว่าตัวเขาเองเขายังเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับ ในการที่ยังคุยกับคนอื่นได้อยู่นะครับ และ ตัวเขาเองเนี่ย เขาก็ยังรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไม่น่าจะไปกันได้นะครับ แล้วก็ แต่ว่าทุกครั้งที่คุณติดต่อเขาไปเขารับนะ เขารับเขาอ่านข้อความโทรไปเขาก็รับนะครับ เรียกว่าเขาก็ไม่ปิดโอกาสตัวเองเลยสักด้านนะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วชาวราศีมังกรนะครับที่เป็นคนโสด ตัวคุณนะครับจะจัดการอย่างไรหรือจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ แล้วตัวของ คนที่ชาวราศีมังกร คุยอยู่ หรือ เขาต้องการเข้ามาหาคุณเขาทำไงครับ ตัวชาวราศีมังกรนะครับ คุณเองคุณต้องการนะครับที่จะ ศึกษากับเขาให้มากกว่านี้อีกนิดนึง ใจจริงแล้วรู้สึกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางเพศมากพอสมควรเลยนะ คนที่เขาเข้ามาคุยกับคุณหรือคุณคุยกับเขาอยู่เนี่ย คุณพยายามที่จะปล่อยให้มันเป็นเรื่องราวที่โชคชะตาจะพัดพาไปนะครับ ในขณะที่ตัวของเขาเองนะครับ เขารู้สึกอยู่เสมอว่าถ้าเกิดว่าเขา ชวนคุณไปต่างจังหวัด ชวนคุณไปเที่ยวต่างที่ มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาสามารถเข้าถึงคุณแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวประชิดตัวได้อย่างที่ใจเขาต้องการนะครับ แต่การที่เขาทำอย่างนั้นแล้ว มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเปิดตัวคุณหรือว่าจะคบคุณอย่างจริงจังอยู่ดีนะครับ ตรงนี้ลักษณะเหมือนเขามองคุณเป็น Friend with Benefit เลยยังไงก็ไม่รู้นะชาวราศีมังกรนะ ตรงนี้เท่าที่มองดูชาวราศีมังกรนะครับ คุณเองคุณคาดหวังในความสัมพันธ์มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ มันเป็นเรื่องที่เรา สามารถที่จะบอกได้ว่า ตรงนี้ความจริงจังอะ ฝ่ายที่จริงจังถ้าเหตุการณ์ไม่สลับกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับที่เป็น ฝ่ายชาวราศีมังกรที่ลงลึกถึงเรื่องความจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์มากกว่านะครับ ก็พยายามนะครับ พยายามถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากที่จะได้ตัว กันก่อนวัย ไม่ใช่ก่อนวัย ก่อนเวลาอันควรหรือไม่ได้รู้สึกว่ามันอยากจะแบบมาไวไปไวนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับ ที่จะให้ไว้กับคนโสดชาวราศีมังกร เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ครับ สำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่นะครับ ตัวคุณชาวราศีมังกรเองนะ เป็นอย่างไรบ้างนะ สถานการณ์รอบตัวคุณกับความสัมพันธ์ในเดือนเมษายนนี้นะ สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ มันมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า มัน มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน หรือว่ามีเรื่องของ ความการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรู้สึกกระทันหันเข้ามานะครับ ตรงนี้ขอ เปิดฝั่งของคู่ของชาวราศีมังกรก่อนว่าเขาเป็นยังไงนะ สำหรับคู่ของชาวราศีมังกรนะครับ เท่าที่ดูณเวลานี้นะ บอกได้เลยว่า ตัวของชาวราศีมังกรน่ะ เหมือนคุณเองนะครับ จะเป็นฝ่ายคุณซะมากกว่าที่ อันนี้เราไม่ได้ปักปำใครนะครับ เราพูดกันเรื่องของพลังงานโดยรวมนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สบายใจก็ให้ฟังผ่านๆไปนะครับ แล้วก็อย่าไปคิดมากนะครับ ในเรื่องของพลังงานตรงนี้นะครับ ก็ สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ เหตุที่มันจะมี Tower ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่า คุณเองนะครับ อาจจะไปส่องใครบางคนที่เป็นคนทางไกลอยู่นะครับ แล้วเผอิญคนคนนั้นเนี่ยเขามี reaction ตอบกลับมากับคุณนะครับ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความหวังที่จะได้ เข้าไปหาหรือเข้าไปเจอหรือเข้าไปอยู่ใกล้คนคนนั้น ผมใช้คำนี้ก็แล้วกัน ในขณะที่คู่ของคุณนะครับ ตัวเขาเองเขาพยายามนะครับที่จะ เหมือนกับว่าประกาศตัวตลอดเวลาว่าเขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณนะครับ แต่ถ้ามันเกิดเรื่องประมาณนี้ขึ้นบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยเจ็บหนักนะครับ เขาเจ็บหนักเพราะเขาประกาศตัวไว้ชัดมากดังมากนะครับ แล้วเขาก็พยายามที่จะชี้แจงกับทุกคนให้ทุกคนได้รับรู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยคือเป็นคู่กันแล้ว เป็นสามีภรรยากัน เป็นแฟนกัน มีอะไรกันลึกซึ้งแล้วนะครับ เพื่อที่จะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าชาวราศีมังกรที่มีคู่นะครับ ตัวคุณคุณจะทำอย่างไรครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ สำหรับบางคนนะครับ คุณเองคุณอาจจะมีการปรับความรู้สึกนะครับ แล้วก็ พยายามที่จะกลับมาอยู่ในรูปแบบแบบแผนของครอบครัวตามที่ควรจะเป็นนะครับ แล้วก็แต่ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยที่คุณมีให้คนเนี่ย ถามว่าคุณส่งไปไหมนะครับ คุณก็ส่งไปด้วยแล้วคุณก็ให้กับ คนที่เขา อ่าประกาศตัวเปล่าๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับบางคนแต่บางคนนะครับผมบอกได้เลยว่ามันเป็นการแสดงออกทางความรู้สึกนะครับที่อย่างน้อยๆคุณก็อยากให้คนที่คุณรู้สึกดีๆนะครับ อาจจะเป็นคนในอดีตหรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณมีความหวังเล็กๆว่าคุณอยากจะอยู่ใกล้ชิดเขาสักครั้งหนึ่งนะครับได้รับรู้นะครับคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า แล้ว ฝั่งของคู่ของคุณให้ทำไงครับ จะบอกว่าเขา กว่าเขาจะเงียบได้นะครับ เขาพยายามที่จะ เหมือน แสดงตัวตนมากพอสมควรนะ แต่ว่าเขาก็รู้ว่าการแสดงตัวตนนั้นมันทำให้เขาเหนื่อยเปล่านะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะ กลับมาปรับสมดุลตัวเองให้อยู่ในร่องในรอยนะครับ แล้วก็ได้แต่คิดนะครับ เครียดกังวลใจเพราะเขารู้นะครับ พลังงานนี้อาจกลับกันได้นะครับ แต่ว่าบางอันนี้เป็นพลังงานรวมนะครับ ที่ดึงดึงมานะครับ อาจตรงไม่ตรงกับใครก็ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาตามไอดีที่ให้ไว้ในช่องคำบรรยายกับในช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะฮะ ตัวเขาเองนะครับ เขารู้ว่าคุณนึกถึงคนอื่นนะครับ ชาวราศีมังกร นึกถึงคนอื่นอยู่นะครับ มันทำให้เขาเครียดนะครับ ทำให้เขารู้สึก ทรมานใจนะครับ ไม่ ไม่ ไม่สบายอกไม่สบายใจอยู่ณเวลานี้นะครับ คราวนี้ เรามาเปิดไพ่ศึกกันดีกว่าว่า ชาวราศีมังกรจะทำยังไงดีกับพลังงานที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะ หาทางออกให้กันหน่อย บางทีคนที่คุณสนใจนะครับ เขาอาจจะเคยเป็นคนรักที่ดีของคุณ แต่มีอันต้องพลัดพรากจากกันไป เขาอาจจะเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตให้คุณหลายๆอย่างนะครับ แต่ณเวลานี้ขณะปัจจุบันนี้บางทีเส้นทางที่มันเบี่ยงเบนที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ คุณอาจจะต้องโฟกัสอยู่กับเส้นทางปัจจุบันนะครับ เพราะว่า อ่า มันอาจจะถึงทางตันแล้วสำหรับเส้นทางสายเก่านะครับ ยังไงยังไงนะครับ ก็ลองพิจารณาปรับพลังงานปรับอารมณ์ของตัวเองดูนะครับ ก็เป็นคำแนะนำที่จะให้ชาวราศีมังกรที่มีคู่ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชาวราศีมังกรที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับ สำหรับชาวราศีมังกรนะครับที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับ ในเดือนเมษายนนะครับนี้ พลังงานความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรครับ สถานการณ์จะเป็นยังไงนะ สถานการณ์ของคุณในเดือนนี้นะครับ ขอดูในเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งก่อนนะ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณชาวราศีมังกรนะครับ ว่าพลังงานของเขานะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาในรอบเดือนนี้เป็นยังไงนะ สำหรับชาวราศีมังกรที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ตัวของคุณเองพลังงานของคุณเองนะครับ คุณรู้สึกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณกับความสัมพันธ์นี้คุณค่อนข้างเป็นฝ่ายที่จะต้อง อ่าพยายามเก็บเนื้อเก็บตัวรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการที่ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องสื่อสารกับคนในครอบครัวมากๆเหตุเพราะว่าคุณเองคุณก็มีความรักมีความรู้สึกดีๆนะครับที่ให้กับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณนะครับแต่ตรงนี้ผมดูแล้วน่าจะมีในเรื่องของนัยยะนะครับในเรื่องของ ความต่าง ความต่างตรงที่นี้อาจจะเป็น ต่าง แบบไกลๆเลยบางคนอาจจะเป็นรักระยะทางไกลนะครับต่างเชื้อชาติต่างภาษาต่างศาสนานะครับซึ่งตัวเขาเองเขาพยายามปรับนะครับ ปรับสมดุลปรับในหลายๆเรื่องนะครับให้เข้ากันกับตัวคุณให้ได้นะครับตัวเขาเองมีเรื่องที่จะต้องอ่าปรับ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาคำพูดบางคนอาจจะมีคนคุยเป็นชาวต่างชาติอยู่ก็ได้ในเวลานี้นะครับและตัวเขาเองนะครับเขาหวังว่าเขาถ้าเขาทำตรงนี้ได้เขาจะสามารถมัดใจคุณไว้ได้คุณจะไม่หนีไปไหนจากเขาแต่เขาก็ ตระลึกอยู่ตลอดนะครับว่าความต่างตรงนี้มันอาจจะทำให้ เขาเสียความรู้สึกได้ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถไปต่อกับคุณได้คราวนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วชาวราศีมังกรที่เป็นคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนจะทำอย่างไรครับ Devil Devil นะครับ บางทีมันมีพลังงานที่เกี่ยวกับ Sex Appeal ผูกติดกันไว้ด้วยนะระหว่างคุณสองคนนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะในช่วงที่เปิดประเทศแล้วหรือว่าสามารถเดินทางกันได้สะดวกไปมาหาสู่กันได้ดีมากขึ้นเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นฝ่ายของชาวราศีมังกรนะครับที่เลือกที่จะเดินทางไปหาเขาแม้ว่ามันจะยากลำบากยังไงก็ตามเดี๋ยวขอดูฝั่งเขาก่อนนะ ตัวเขาเองนะครับเขาพยายามประคับประคองความรักความรู้สึกที่เขามีให้คุณถึงแม้สถานการณ์บางอย่างหรือหลายๆอย่างมันจะค่อนข้างคลุมเครือแต่เขารู้ว่าในท้ายที่สุดเขาจะได้รับความชัดเจนนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องอาศัยความอดทนนะครับต้องใช้ความมานะพยายามกันนิดหนึ่งสำหรับความสัมพันธ์ซึ่งดูแล้ว น่าจะมีเรื่องของเชื้อชาติภาษาศาสนาความต่างหรือแม้แต่ระยะทางหรือบางคนอาจจะอยู่ต่างภาคต่างอำเภอต่างจังหวัดกัน แล้วก็มีเขาเรียกว่าธรรมเนียมประเพณีต่างกันนะครับที่ต้องให้ปรับตัวเข้าหากันอยู่เยอะพอสมควรนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ตั้งใจจะก้าวเดินไปพร้อมกันจริงๆหรืออยากให้ความสัมพันธ์พัฒนาเปลี่ยนจากสถานะไม่ชัดเจนมาเป็นสถานะที่เป็นคนมีคู่ที่ชัดเจนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะครับท่านใดที่ผ่านมาเจอผมเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันฝากคนที่กดติดตามแล้วนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้ว กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดนะเพื่อจะไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปในครั้งต่อๆไปท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันผมให้รายละเอียด ในการติดต่อนะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับไว้ในช่องคำบรรยายพร้อมแพ็กเกจการดูดวงนะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะครับขึ้นมาให้บริเวณมุมจอในช่วงท้ายคลิปนี้ด้วยเช่นกันนะครับแอดมาถามไถ่มาสอบถามกันก่อนได้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ